สวัสดีครับ สมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านนะครับ มาพบกับท่านสมาชิกท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ผมก็มีหวยฮานอยนะครับ งวดวันที่ 29 ธันวาคม 2563 ลงคลิปให้กับท่านสมาชิกท่านผู้ชมที่ชอบแนวทางหวยฮานอยที่กำลังหาข้อมูลตัวเลขเด่น หวยฮานอยจะได้มีข้อมูลประกอบการตัดสินใจซื้อสลากหวยฮานอยนะครับ คำเตือนครับคลิปวิดีโอนี้แนะนำการสรุปเลขเด่นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยหวยฮานอย วงเล็บเปิดฮานอยพิเศษ และฮานอยรอบปกติวงเล็บปิดนะครับ จับคู่ชุด2 3 ตัว 2 ตัวเพื่อหาเลขชุดเด่น เป็นแนวทางการซื้อสลากหวยฮานอยเท่านั้น โปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาดูผลการออกสลากหวยฮานอย พิเศษกันก่อนนะครับในงวดวันที่ 28 ธันวาคม 2563 ครับ ผลการออกรางวัลเลขท้าย 4 ตัวครับออก 9575 ครับ 9575 เลขท้าย 3 ตัวบนคือ 575 ครับเลขท้าย 2 ตัวบนคือ 75 ครับนี่คือ เลขท้าย 2 ตัวบนและ 3 ตัวบนผลการออกของหวยฮานอยพิเศษในงวดวันที่ 28 ธันวาคม 2563 นะครับ มาดูการสรุปเลขเด่นประจำหลักนะครับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยครับจากการนำเลขหลักร้อยงวดล่าสุดก็คือเลข 5 ครับ หลักสิบงวดล่าสุดก็คือ 7 ครับหลักหน่วยงวดล่าสุดคือ 5 ครับคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยในงวดวันที่ 29 นะครับเป็นหวยฮานอยพิเศษครับ ที่จะออกในเวลา 17 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา 30 นาทีก็จะทราบผลกันนะครับเป็นฮานอยพิเศษครับ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยที่ผมได้คำนวณสูตรเลขเด่นนะครับได้เลขเด่นตามหลักร้อยครับ ได้เลขเด่น4ตัวครับหลักร้อยครับมีเลข2เลข5เลข7เลข0ครับ2570เป็นเลขเด่นประจำหลักร้อยครับ หลัก10ครับได้เลขเด่น4ตัวครับได้เลข1เลข3เลข6เลข8ครับ1368เป็นเลขเด่นประจำหลัก10ครับ และหลักหน่วยครับได้เลขเด่น4ตัวเช่นเดียวกันครับได้เลขเด่น4ตัวเช่นเดียวกันเลขเด่นที่ได้ก็คือเลข4เลข5เลข9เลข0ครับ4590เป็นเลขเด่นประจำหลักหน่วยนะครับนี่คือ เลขเด่นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยหวยฮานอยจากการคำนวณสูตรนะครับ มาดูการจับคู่ชุด 2 ตัวบนครับผมนำหลัก 10 4 ตัวครับ1 2 1 3 6 8ครับจับคู่หลักหน่วย 4 ตัวนะครับ4 5 9 0ครับได้เลขเด่นชุด 2 ตัวดังนี้ครับ1วางหลัก 10ครับจับคู่หลักหน่วย 4 ตัวจะได้ 1 4 1 5 1 9 1 0ครับ3วางหลัก 10จับคู่หลักหน่วย 4 ตัวครับจะได้3 4 3 5 3 9 3 0ครับแล้วก็6วางหลัก 10จับคู่หลักหน่วย 4 ตัวครับจะได้6 4 6 5 6 9 6 0ครับแล้วก็เลข8วางหลัก 10จับคู่กับหลักหน่วย 4 ตัวครับจะได้8 4 8 5 8 9 8 0ครับทั้งหมด16 ชุดนะครับ ในกลุ่มนี้มีด้วยกัน16 ชุดก็ต้องมาลุ้นกันว่า16 ชุดนี้จะเดินตามสูตรนี้อีกหรือไม่ครับใน เลขท้ายชุด2ตัวบนหวยฮานอยพิเศษนะครับส่วนชุดฟันธงครับจากทั้งหมด16 ชุดครับผมสรุปชุดฟันธงไว้ดังนี้ครับชุดฟันธง2ตัวบนครับชุดเด่นครับ2ตัวบนครับจากทั้งหมด16 ชุดนะผมก็ตัดให้ท่านสมาชิกได้ดูนะครับจะได้ชุดเด่นเหลืออยู่4ชุดครับจะได้1 4 1 9 6 4 6 9ครับ1 4 1 9 6 4และ6 9ครับนี่คือเลขเด่น2ตัวบนหวยฮานอยนะครับส่วนชุด3ตัวบนครับชุด3ตัวบนหลักร้อยครับหลักร้อย2570ครับ2570ผมเน้นไปที่เลข5กับเลข0ครับ เน้นไปที่เลข5กับเลข0เป็นวางตำแหน่งหลักร้อยครับจากคู่กับชุดเด่น4ชุดครับชุดเด่น4ชุดก็มาดูชุด3ตัวบนนะครับหวย ฮานอยครับชุด3โดน5วางหลักร้อยครับจากคู่กับชุดเด่นนะครับ4ชุดครับจะได้5 1 4 5 1 9 5 6 4 5 6 9ครับ0วางหลักร้อยครับจากคู่กับชุดเด่น4ชุดครับจะได้0 1 4 0 1 9 0 6 4และ0 6 9ครับนี่คือชุด3ตัวบนนะครับส่วนชุดเน้นนะครับชุดเน้นชุดเด่นที่สุดนะครับในจำนวนเลขท้าย2ตัวนะครับเลขท้าย2ตัว หวยฮานอยครับเลขท้าย2ตัวบนครับ14ที่ผมสรุปไว้14 19 64และ69ครับผมเน้นไปที่69มากกว่าครับเน้นไปที่69มากกว่าครับความน่าจะเป็นเลขท้าย2ตัวบนครับ ส่วนชุด3ตัวบนครับทั้งหมด8ชุดครับทั้งหมดมีด้วยกัน8ชุดชุดสรุปเด่นก็จะมีนะครับ569ครับ569นะครับ569 3ตัวครับแล้วก็069ครับ069ครับถ้า5มาก็จะเป็น569ถ้า0มาก็จะเป็น069ครับนี่คือ ข้อมูลแนวทางหวยฮานอยพิเศษนะครับที่จะออกในงวดวันที่29 ธันวาคม 2563 ครับในรอบเวลา 17 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา 30 นาทีก็จะทราบผลนะครับนี่คือเลขเด่นจากการสรุปความน่าจะเป็นนะครับมาดูหวยฮานอยปกติกันต่อนะครับหวยฮานอยในรอบปกติครับ 18 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา 30 นาทีโดยประมาณครับ ในงวดวันที่นะครับในงวดวันที่2 ธันวาคม 2563 ครับ 2563 นะครับ มา สรุปผลการออกหวยฮานอยรอบปกตินะครับ ในงวดวันที่ 28 ธันวาคม 2563 ครับผลการออกรางวัลเลขท้าย 4 ตัวครับออก 7690 ครับ 7690 เลขท้าย 3 ตัวบนคือ 690 ครับ 690 คือ 3 ตัวบน เลขท้าย 2 ตัวบนคือ 90 ครับ 90 คือเลขท้าย 2 ตัวบนครับนี่คือหวย ฮานอยรอบปกติ 18 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา 30 นาทีนะครับ มาสรุปสูตรนะครับที่ผมได้ลงคลิปให้ท่านสมาชิกได้ดูเป็นแนวทางนะครับสูตรนะครับ สูตรในชุด หวยฮานอยรอบปกตินะครับที่ลงไป ในคลิปล่าสุดครับ สรุปเลขหลักร้อยหลักร้อยไม่เดินตามสูตรครับหลักสิบ สรุปชุดเด่นไว้4กับ9ครับเข้าเลข9ครับหลักหน่วยครับสรุปเด่นไว้5กับ0เข้าเลข0ครับผลจาก16ชุดนะครับก็จะมีเข้าเดินตามสูตรนะครับเดินตามสูตร16ชุดส่วนชุดเด่นครับ ชุดเด่นนะครับผมสรุปชุดเด่นไว้นะครับ4ชุดครับ4 5 4 0 9 5 9 0ครับที่เน้นไป4 5เลข9 5ไม่เดินนะครับอยู่ที่ชุดรองครับคือ90ครับ90คือเลขท้าย2ตัวบนหวยฮานอยในงวดวันที่28 ธันวาคม 2563 นะครับก็สมาชิกท่านใดที่นำตัวเด่นนี้ไปซื้อสลากหวยฮานอยที่มีถ้ามีโชคครับก็ ขอแสดงความดีใจเลยครับถ้าท่านที่มีโชคครับท่านที่ยังไม่มีโชคก็ต้องมารอลุ้นกันต่อไปเลยครับในงวดวันที่ 29 ธันวาคม 2563 ครับ มาสรุปเลขเด่นประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยครับจากการคำนวณสูตรครับ หลักร้อย ผมได้นำหลักร้อยงวดล่าสุดคือ6ครับมาคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักร้อยครับ หลักสิบงวดล่าสุดคือ9ครับได้นำมาคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักสิบครับและหลักหน่วยคือเลข0ครับผมนำเลข0มาคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยในงวดวันที่ 29 ธันวาคม 2563 ครับจากการคำนวณสูตรได้ตัวเลขดังนี้ครับ หลักร้อยครับได้4ตัวครับมีเลข1เลข2เลข6เลข7ครับ1 2 6 7เป็นเลขเด่นประจำหลักร้อยครับ หลัก10ครับได้เลข4ตัวเช่นเดียวครับได้เลข1เลข5เลข6เลข0ครับ1560เป็นเลขเด่นประจำ หลัก10นะครับและหลักหน่วยครับได้เลขเด่น4ตัวเช่นเดียวครับเลขเด่นประจำหลักหน่วยจากการคำนวณสูตรได้เลข3เลข5เลข8เลข0ครับ3580เป็นเลขเด่นประจำหลักหน่วยครับนี่คือข้อมูลเลขหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยจากสูตรที่ผมได้คำนวณสรุปเลขเด่นชนกันนะครับได้ เลขเด่นประจำหลักหลักละ4ตัวเลขด้วยกันนะครับมาดูชุด2ตัวนะครับชุด2ตัวผมนำหลัก10 4ตัวครับ1560ครับจับคู่กับหลักหน่วย4ตัวครับ 8 0ครับจะได้ชุด4 2ตัวบนดังนี้ครับ1วางหลัก10ครับจากคู่หลักหน่วย4ตัวครับจะได้1 3 1 5 1 8 1 0ครับ5วางหลัก10จากคู่กับหลักหน่วย4ตัวครับจะได้5 3 5 5 5 8 5 0ครับ6วางหลัก10จากคู่หลักหน่วย4ตัวครับจะได้6 3 6 5 6 8 6 0ครับ0วางหลัก10จากคู่หลักหน่วย4ตัวครับจะได้0 3 0 5 0 8 0 0ทั้งหมด16ชุดเลยครับใน16ชุดนี้ก็ต้องมาลุ้นกันว่าชุดไหนจะเด่นที่สุดนะครับ มาดูชุดเด่นนะครับที่ผมสรุปไว้ครับความน่าจะเป็นครับชุดเด่นนะครับหลัก10ครับ4ตัว1 5 6 0ครับผมเน้นไปที่เลข1ครับ เลข1ครับและเลข6ครับพอน่าจะเป็นตำแหน่งหลัก10ครับหลักหน่วยครับ3 5 8 0ครับผมเน้นไปที่เลข5นะครับ เลข5กับเลข0ครับเลข5กับเลข0เป็นเลขเด่นประจำหลักหน่วยครับมาดูชุด เด่นนะครับจากทั้งหมด16ชุดนะครับชุด2ตัวบนหวยฮานอยครับผมก็สรุปชุดเด่นไว้เลยครับชุดเด่นที่สรุปไว้หลัก10 2ตัว1กับ6ครับหลักหน่วย2ตัว5กับ0ครับจับคู่ชุดเด่นก็จะได้1 5 1 0 6 5 6 0ครับ1 5 1 0 6 5และ6 0 4ชุดครับ4ชุดเป็นชุดเด่นหวย ฮานอยเลยครับหวยฮานอยรอบปกติ 18 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา 30 นาทีโดยประมาณครับส่วนชุด3ตัวบนครับผมนำหลักร้อยครับหลักร้อย1 2 6 7ครับผมเน้นไปที่เลข1เลข6ครับ1กับ6ครับวางในตำแหน่งหลักร้อยครับเน้นไปที่เลข1ครับตัว1ครับก็เน้นไปที่เลข6ตัว1ครับเป็นเลขคู่กันอยู่ครับ1กับ6ครับวางในตำแหน่งหลักร้อยครับจับคู่กับชุดเด่น2ตัวบนครับ1 5 1 0 6 5และ60ครับจะได้ชุด3ตัวบนหวยฮานอยดังนี้ครับชุด3ตัวบนครับ1วางหลักร้อยจับคู่กับชุดเด่น4ชุดครับจะได้1 1 5 1 1 0 1 6 5 1 6 0ครับแล้วก็6วางตำแหน่งหลักร้อยครับจับคู่ชุดเด่น4ชุดครับ1 5 1 0 6 5 6 0ครับจะได้6 1 5 6 1 0 6 6 5และ6 6 0ทั้งหมด8ชุดนะครับทั้งหมดใน8ชุดนี้ความน่าจะเป็นนะครับชุดที่เด่นที่สุดนะครับชุดที่เด่นที่สุดนะครับในตำแหน่งเลขชุด2ตัวนะครับ จากผมสรุปไว้16จับคู่ได้16ชุดครับชุดเด่นดึงเด่นมาเหลือ4ชุดครับ4ชุดครับ1 5 1 0 6 5และ60ครับแต่ชุดเน้นครับชุดเน้นความน่าจะเป็นครับจาก4ชุดผมเน้นไปที่นะครับ เน้น15ครับเน้นไปที่15และ65ครับ15และ65นะครับเน้นไปที่15และ65นะครับความน่าจะเป็นนะครับความน่าจะเป็น15และ65คือนี่คือเลขชุด2ตัวบนนะครับส่วนชุด3ตัวบนครับชุด3ตัวบนหวย ฮานอยครับหวยฮานอยในรอบปกติครับ ชุด3ตัวบนครับผมสรุปไว้ความน่าจะเป็นนะครับความน่าจะเป็นนะครับ เลขเด่นก็คือ615ครับชุดเน้นครับ615ครับ615ความน่าจะเป็นครับ ชุดรองก็คือ165ครับ165นะครับชุดรองครับ เน้นไปที่ 615 มากกว่านะครับ ชุดรองคือ 165 ครับ นี่คือชุดเลขท้าย 2 ตัวและ 3 ตัวบนหวยฮานอยในรอบปกติ 18 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา 30 นาทีครับ ผมก็ได้รวบรวมสูตรข้อมูล หาข้อมูลมาลงคลิปให้สมาชิกท่านผู้ชมที่ชอบแนวทางหวยฮานอยทั้ง 2 รอบนะครับ รอบพิเศษและรอบปกตินะครับ จะได้มีข้อมูลประกอบการตัดสินใจซื้อสลากหวยฮานอยนะครับ ขอบคุณสมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านทุกคนนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชม ชอบแนวทางการคิดคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลสูตรหวยฮานอยพิเศษและหวยฮานอย รอบปกติหวยฮานอยธรรมดา 18นาฬิกา30 นาที ที่ลงคลิปให้สมาชิกท่านผู้ชมได้ดูเพื่อเป็นแนวทางก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆ เลขเด่นๆ ลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชม ได้ติดตามรับชมอีกในคลิปต่อไปเลยครับขอให้สมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านทุกคนโชคดีทุกท่านนะครับ ถูกสลากหวยฮานอย งวดประจำวันที่ 29 ธันวาคม 2563 เฮงๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ